สวัสดีค่ะทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตประกาศฉบับที่ สาม ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันนะคะ รายละเอียดของข่าวทั้งหมดดังต่อไปนี้ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน หรือที่ละติจูด สิบหกจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสอง องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน โดยจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพายุนี้ไม่ส่งผลโดยตรงต่อประเทศไทย และลักษณะอากาศของประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวด้วยค่ะ ถ้าอยากโทรสอบถามกรมอุตุนิยมวิทยาโทรได้ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ